เกิดเรื่องใหญ่แล้วเร็วเข้าเราจะต้องรีบไปช่วยอาจารย์มะเหมียว
รอด้วยสิพี่ฝน
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหน
อยู่นี่ไง
นายเดินออกมาจากบ้านตอนไหนอะ
ฉันออกมาพักหนึ่งแล้วอ่ะ
นายจะไปซื้อขนมเหรอ
ฉันจะเดินไปร้านขนมตรงนั้นหน่อยอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้ไปไม่ได้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอาจารย์มะเหมียวเขาขอความช่วยเหลือหน่อยนะ
ถ้างั้นไปหาอาจารย์มะเหมียวก่อนก็ได้
แต่ว่าเราจะต้องพาพี่เอกแล้วก็โบ้ไปด้วย
พาพี่เอกไปด้วยงั้นเหรอ
ใช่เพราะว่าตอนนี้อาจารย์มะเหมียวรถหล่นนะ
ฮะรถหล่น
ใช่ถูกต้องเลยรถหล่น
ไม่เคยได้ยินมาก่อน
พี่เอกเร็วเข้าตอนนี้อาจารย์มะเหมียวต้องการความช่วยเหลือด่วน
ได้เลยให้ไปทำอะไรพี่ฝน
คือว่าอาจารย์มะเหมียวรถหล่นอยู่ที่ทะเล
ฮะรถหล่นอยู่ที่ทะเล
ถูกต้องเพราะฉะนั้นโบอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โบอยู่ข้างหลังไง
มาเร็วเข้าโบนายอยู่ไหนรีบออกมาช่วยกันเร็วเข้า
โบ
เราจะต้องรีบไปช่วยยกรถอาจารย์มะเหมียวขึ้นมาก่อนนะ
โบ
มาทางนี้เราจะต้องปั่นจักรยานไป
แล้วเราจะไปช่วยกันยกรถเขาขึ้นมาได้ยังไง
เราก็ไปซ่อมรถให้กับเขาไง
ถ้าซ่อมรถพอได้อยู่แต่ถ้ายกรถเลยน่าจะไม่ไหวนะ
เราจะต้องปั่นจักรยานไปเพราะว่ารถพี่ฝนไม่ได้เติมน้ำมัน
แล้วทำไมไม่เติมไว้ก่อน
น้ำมันหมด
รู้แล้วเรื่องน้ำมันหมดแต่ทำไมถึงไม่เติมไว้ก่อนเมื่อคืน
ตังหมดด้วย
นี่ค่าน้ำมันเขาบอกว่าขึ้นไปนิดหน่อยพี่ฝนเลยไม่เติมอ่ะ
ถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นปั่นจักรยานไปลดโลกร้อนด้วย
นี่จะรอจนน้ำมันลงแล้วค่อยไปเติมเหรอเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนเนี่ยจักรยานแบบนี้ดีจังเลยนะปั่นไปที่ทะเลรับรองได้เลยว่าไปแป๊บเดียวถึงอย่างแน่นอน
บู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 
โบและปุ๊กปิ๊กกับพี่เอกไปไหนอ่ะ
บูบูบู
แล้วมาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้รีบไปเร็วเข้า
รถปุ๊กปิ๊กติดนะนิดหน่อย
รถปุ๊กปิ๊กเป็นอะไรนะ
รถฉันโซ่หลุดฉันก็เลยลงไปแกะโซ่แล้วฉันก็ลงไปอยู่ในดินละ
เดี๋ยวก่อนงั้นเดี๋ยวฉันช่วยนายก็แล้วกันนะแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนกับว่าที่ทะเลเขาจะมีกิจกรรมอะไรกันอย่างนั้นเหรอ
นั่นอะไรอ่ะพี่ฝน
ไม่รู้เหมือนกัน อาจารย์มะเหมียวเขามาทำอะไรที่นี่นะ
ที่น่าตกใจก็คือมีคนยืนอยู่บนน้ำด้วย
ทางนี้ครับมะเหมียวทางนี้ครับได้ยินเสียงใครมาช่วยพวกเรานะครับมะเหมียว
อุ้มฉันก่อน
ปุ๊กปิ๊กนายเป็นอะไรของนายเนี่ย
ฉันลอยได้
<laughs> นายลอยได้อย่างนั้นเหรอ
แล้วปุ๊กปิ๊กลอยได้ไงอ่ะ
นายเป็นแมวลอยได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ลอยตามฉันมาก็แล้วกัน
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนดูรถอาจารย์มะเหมียวดิ
เห็นไหมบอกแล้วรถอาจารย์มะเหมียวหล่น
มันหล่นอย่างนี้เลยเหรอ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องรีบไปช่วยเขาแล้ว
งั้นก็รีบวิ่งไปเลยดีกว่า
แล้วปุ๊กปิ๊กนายลอยตามฉันมาหรือเปล่า
ฉันก็กำลังลอยตามไปเนี่ย
มาเร็วเข้าตอนนี้เราจะต้องรีบไปช่วยผู้คนที่ได้รับความเดือดร้อน
ลมที่ทะเลก็แรงมากเลยฉันลอยตามไปไม่ทันน่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันไปช่วยนายก็แล้วกัน อาจารย์มะเหมียวเขาอยู่ไหนอ่ะ
เหมือนกับว่าอยู่ตรงขอบบันไดนี่เลยพี่ฝน
แล้วโบ้ไปไหนแล้วเนี่ย
โบน่าจะไปช่วยปุ๊กปิ๊กอยู่นะ
งั้นก็ดีเหมือนกันอาจารย์มะเหมียวคะพวกเรามาแล้วค่ะ
มาแล้วครับอาจารย์มะเหมียวแล้วเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ตอนนี้ปลอดภัยดีนะครับมะเหมียวแต่ว่าพวกเราเนี่ยมีธุระด่วนแล้วที่สำคัญคุณลุงไม่รู้เขาออกมาจากรถไม่ได้นะครับมะเหมียว
คุณลุงไม่รู้เนี่ยนะครับอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในรถครับ
ช่วยด้วยครับเปิดประตูลงไม่ได้
เปิดประตูลงไม่ได้อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้วครับทำยังไงดี
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะไม่ต้องตกใจไปเดี๋ยวพวกเราจะช่วยทุกคนเองค่ะ
แล้วทำไมไม่เปิดอีกฝั่งหนึ่งลงนะครับนั่นน่ะ
ออกไม่ได้ไง
ออกได้ดิพี่ฝน
ออกได้จริงเหรอ
ก็ให้ลุงไม่รู้เปิดอีกฝั่งหนึ่งออกมาก็ได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนจริงจริงด้วยแฮะถ้าอย่างนั้นแล้วก็คุณลุงไม่รู้คะกระโดดออกมาเลยค่ะ
ลืมไปว่าประตูมีสองด้านครับ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วใช่หรือเปล่า
เรื่องปลอดภัยนะปลอดภัยแต่ว่าเราจะต้องไปส่งของเมืองถัดไปนะสิครับ
ถูกต้องเลยนะครับมะเหมียวและที่สำคัญนะครับตอนนี้เราได้ทำการสร้างด่าน obby ที่นี่ไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่มีใครมาทดลองเล่นเลยนะครับมะเหมียว
ถ้าอย่างนั้นฝากทดลองด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
ไปก่อนนะครับมะเหมียวฝากด้วยนะครับ
เอาแล้วเขาวิ่งกันไปอย่างนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนอาจารย์มะเหมียวคะเมื่อกี้นี้บอกว่าอะไรนะคะ
คือว่าเดี๋ยวฝากทดสอบด่าน obby ทางขวามือในทะเลหน่อยนะครับ
ด่าน obby อย่างนั้นเหรอคะ
ถ้าผ่านแล้วเราก็โทรบอกกันหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับมะเหมียวด่าน obby ที่นี่จะไม่ธรรมดาหน่อยหนึ่งนะครับมะเหมียว
ไม่ธรรมดายังไงอะครับ
ด่าน obby ที่นี่จะเป็นด่าน obby สควิดเกมตัวเล็กตัวใหญ่
หมายความว่าไงกันนะพี่ฝน
ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้นี้เขาบอกว่ายังไงไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะพวกเรา
ฉันได้ยินแค่สควิดเกมอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่แล้ววิ่งมาไม่ทัน
เดี๋ยวก่อนถ้าอย่างนั้นแล้วก็น่าสนุกชะมัดเลยเพราะฉะนั้นไปเล่นกันเลยดีกว่า
เข้าใจแล้วที่เรามองเห็นแต่ไกลว่ายืนอยู่ในน้ำทะเลนั่นคือโกโกวางั้นเหรอ
จริงด้วยแฮะเพราะฉะนั้นเราไปกันต่อ
ถ้าด่าน obby ธรรมดาก็กระโดดไปได้เลยพี่ฝน
จริงด้วยแฮะนี่ไงด่าน obby สควิดเกมแล้วก็อยู่ในน้ำทะเลด้วยแบบนี้ดีจังเลยพี่ฝนไม่กลัว
เขาเป็นแค่โมเดลนี่นาโกโกวานะ
ใช่ถูกต้องเลยอันนี้พี่ฝนรู้
รู้อะไรอ่ะ
เราจะต้องเลือกประตู
แล้วเลือกประตูไหนอ่ะ
ต้องเป็นประตูสามเหลี่ยม
รู้ได้ไง
เพราะว่าประตูอื่นไปไม่ได้
อ๋อจริงด้วย
มาเร็วเข้าพี่เอกตามมาเร็วเข้าพาโบมาด้วย
กำลังไป รอก่อนพี่ฝน
มาเร็วมาเร็วโบมาเร็วเข้า
โบมานี่นายจะวิ่งไปไหน
กระโดดด่าน obby แบบนี้สนุกจังล่ะ
โบโบโบ ไปแล้วนะโบนะ มาแล้วพี่ฝน
กระโดดให้ผ่านทีเดียวเลยนะ
ก็จะพยายามอยู่แต่ว่าโบนายจะตัวหนักขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> มาเร็วเข้าอย่าลืมเปิดประตูที่เป็นสามเหลี่ยมนะ
ทำไมต้องประตูสามเหลี่ยมอะ
ประตูอื่นไปไม่ได้
เดี๋ยวก่อน
ห้ามบินมา
ห้ามบินด้วยเหรอ
ใช่ห้ามบินมาเป็นอันขาด
แต่ว่าโบตัวหนักขึ้นต้องเยอะ
ประสบความสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นไปกันต่อ
ด่านต่อไปใครจะไปก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปก่อนก็แล้วกัน
ไปเลยพี่ฝน
ด่านต่อไปเนี่ยนะน่าจะเป็นด่านแกะน้ำตาลนะขอบอก
ด่านแกะน้ำตาลแล้วเราต้องแกะน้ำตาลไหม
เราจะต้องกระโดดไป
กระโดดไปไหนอ่ะ
นี่ไงเราจะต้องกระโดดไปบนเขาเรียกว่าอะไรนะขนมหวานๆนี่นะ
กระโดดไปบนขนมน้ำตาลเนี่ยเหรอ
ถูกต้องผ่านไหมผ่านไหม
ผ่านนะผ่านได้แต่ทำไมต้องมาพร้อมกันด้วยเนี่ย
ผ่านคราวนี้สบายเลย
แล้วเราจะต้องวิ่งผ่านไปยังไงล่ะตรงเนี้ย
ตรงนี้ดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นสะพานขาดแต่ว่าไม่ยากเท่าไหร่
ไม่ใช่สะพานขาดแต่เขามีแต่เส้นตรงกลางอย่างเดียว
แต่ว่าด่านต่อไปน่ากังวลจังเลย
บูบูบู
ข้างในเราจะเจออะไรหรือเปล่า
โบบอกว่าข้างในน่าจะผ่านยากอยู่นะแต่พวกเราน่าจะผ่านได้
จริงเหรอ
ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พี่ฝนช่วยด้วย
ทำไมพี่เอกโบปุ๊กปิ๊กถึงได้ตัวจิ๋วนะ
แล้วทำไงเขาเนี่ย
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนรู้แล้วที่อาจารย์มะเหมียวเขาบอกว่าเมื่อกี้นี้เป็นด่าน obby ที่เป็นตัวเล็กตัวโตนะแสดงว่าจะต้องเป็นแบบนี้อย่างแน่นอน
คนอื่นไม่เท่าไรแต่ว่าฉันเล็กเกินไปหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบหาทางออกแล้วพี่เอกจะไปไหนอะ
ก็กำลังหาทางออกอยู่ที่สำคัญหาปุ๊กปิ๊กไม่เจอแล้ว
ปุ๊กปิ๊กอยู่ข้างหลังนี่ไง
ไหนอยู่ข้างหลังมองไม่เห็นแล้วพี่ฝน
อยู่ข้างหลังพี่ฝนเนี่ยปุ๊กปิ๊กมาเร็วๆเข้า
ทางนี้ไปไม่ได้อะ
ทำไมอะ
ทางนี้น่าจะสุดขอบเรียบร้อยแล้ว
สุดขอบอย่างนั้นเหรอ
งั้นไปอีกทางดีกว่า
เดี๋ยวก่อนรอด้วย
แล้วพี่ฝนทำไมตัวเล็กลงมา
ฮะอะไรนะ
ทำไมตัวเล็กได้อะ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้พี่ฝนตัวเล็กลงเหรอ
อยู่ดีๆเดินตามมาแล้วก็ตัวเล็กลงไปเองอะ
แบบนี้ดูท่าทางน่าจะไม่ค่อยดีแล้วพวกเราเราจะกลับคืนร่างเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันลองออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนดีกว่านะ
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนฉันหานายไม่เจอ
ฉันวิ่งตามอยู่ข้างหลังนี่ไงอย่าลืมสิว่าฉันตัวเล็กนิดเดียว
เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนกับว่าในนี้น่าจะเป็นเขาวงกตนะพวกเรา
รอด้วย
เขาวงกตของจริงหาทางออกไม่เจอ
เพกรู้สึกว่าพวกเราตัวเล็กลงไปอีกหรือเปล่า
ตัวเล็กลงไปอีกอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าแรงกระโดดเท่าเดิมนะ
ใช่ กระโดดได้สูงเพราะฉะนั้น น่าจะเจอทางออกแล้ว
นี่พวกเราเป็นตั๊กแตนกันแล้วเหรอ
มาเร็วเข้าฉันเจอทางออก
ทางไหนอะพี่ฝน
ประตูสีแดง
มาแล้ว
ตอนนี้ดูท่าทางเราน่าจะตัวโตกลับมาเหมือนเดิมได้แล้วสำเร็จ
สรุปแล้วเราตัวโตขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเราผ่านด่านเมื่อกี้นี้แล้วไง
แล้วด่านนี้จะไปยังไง
แต่เดี๋ยวก่อน ปุ๊กปิ๊ก ทำไมนายยังตัวจิ๋วอยู่
อยู่ไหนอะปุ๊กปิ๊กอะ
อยู่นี่ไง
ช่วยด้วย
งั้นเดี๋ยวฉันพานายไปก็แล้วกันที่นี่น่าจะเป็นกระจกนะ
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนปุ๊กปิ๊กตัวเล็กลงไปกว่าเดิมอีกนะ
ใช่จริงด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรพี่ฝนจะพาปุ๊กปิ๊กผ่านด่านให้ได้เลย
บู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 
โบบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าแล้วฉันจะกลับคืนร่างยังไง
เดี๋ยวก่อนนี่ผ่านแล้วสำเร็จเพราะฉะนั้นต่อไปตาพี่เอกแล้วนะ
กำลังจะไปแล้วพี่ฝนมองเห็นปุ๊กปิ๊กได้ไงเนี่ย
มองเห็นอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้จูงมืออยู่
เหรอ
ใช่มาเร็วเข้า
ไปโบพร้อมแล้วก็ไปกันดีกว่านะ
ตามพี่ฝนมานะเมื่อกี้นี้นะ
กระโดดมาตรงนี้
ใช่อย่ากระโดดพลาดนะ
กำลังกระโดดอยู่
ซ้ายซ้าย
อ้าวหล่น
ไม่ใช่ทางขวา
โบทำไมนายไม่บอกฉันเนี่ยว่าอยู่ทางซ้ายหรือทางขวา
กระโดดใหม่เลยแล้วเข้า
นี่ต้องเริ่มกระโดดใหม่อีกเหรอเนี่ย
ใช่จะต้องเริ่มกระโดดใหม่ตามพี่ฝนมาเมื่อกี้นี้นะ
ทางขวาแล้วก็อ้าวทางซ้าย
เดี๋ยวก่อนซ้าย ต่อไป
แล้วก็ทางซ้ายอีก2อัน
ไม่มีอะไรจะต้องหล่นแล้วล่ะ
1 2 3แล้วก็ทางขวา
ผ่านแล้วแบบนี้ผ่านแน่
แล้วก็ทางซ้าย
รับรองได้เลยว่าผ่าน
กระโดดลำบากมากเลยเพราะว่าโบหนักขึ้นอีกแล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราผ่านด่านกระจกมาแล้วเหลือแค่อีกด่านเดียว
ปุ๊กปิ๊กอยู่ไหนเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กอยู่กับพี่ฝนนี่ไง
พยายามมองอยู่แต่หาไม่เจอ
หาเจออย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นตามมานะ
เอ๊ะ เมื่อกี้พี่เอกเหมือนเห็นอะไรข้างบนนู่นเลย
มองเห็นอะไรบางอย่างอย่างนั้นเหรอ
ก็ ด่านถัดไปพี่เอกมองเห็นอาจารย์มะเหมียวด้วยนะ
มองเห็นอาจารย์มะเหมียวเหรอ
น่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิดนะ
เดี๋ยวก่อน หรือว่าพวกเราตาจะฝาดไป
ฉันว่าไม่ตาฝาดหรอกฉันก็มองเห็นนะ
จริงเหรอ
บูบูบู
แต่เดี๋ยวก่อน เขาหายไปแล้ว
หายไปได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆก็หายไปหรือว่านี่จะเป็นการทดสอบเราอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่า
ทดสอบเรื่องอะไรรีบไปกันเถอะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนนะฉันหาไม่เจอ
มองลงมาข้างล่างฉันอยู่ข้างล่างสุดเนี่ย
ฉันหานายไม่เจอ
เจ้าโบ้อย่าเหยียบ
นี่ไงเจอแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องพาปุ๊กปิ๊กโบแล้วก็พี่เอกไปกันทุกคนเลยนะ
แล้วฉันจะไปยังไงอ่ะ
เราจะต้องวิ่งไป
นี่ก็วิ่งแล้วอ่ะทำไมฉันตัวเล็กลงไปเรื่อยๆ
จริงด้วยแฮะปุ๊กปิ๊กนายตัวเล็กลงไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่เป็นไรพอหมดด่าน obby ที่นี่ฉันมั่นใจว่าเราจะต้องกลับคืนสู่สภาพเดิม
แล้วปุ๊กปิ๊กจะขึ้นบันไดได้เปล่าเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเหมือนมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป
มีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปเหรอพี่ฝน
ทำไมพี่เอกถึงได้หัวโตขึ้นมา
หมายความว่ายังไงอ่ะ
หรือว่าที่นี่จะเป็นด่าน obby ที่ทำให้พวกเราหัวโต
ว่าแล้วเชียวรู้สึกว่าวิ่งแล้วไม่เมื่อยคอ
มาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กโบ เดี๋ยวก่อนโบก็เหมือนกันเหรอเนี่ย
โบ
เพราะฉะนั้นตามมาหน้าตามมาคราวนี้เราจะต้องผ่านด่านอย่างแน่นอนแล้ว
แล้วทำไมพี่ฝนไม่เป็นอยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่เดี๋ยวก่อน โบกับปุ๊กปิ๊กไปไหนอะ
โบน่าจะหล่นลงไปหรือเปล่า
แบบนี้ไม่ดีเท่าไหร่เลยพวกเราจะต้องรีบไปช่วยโบกันแล้วล่ะ
ระวังเหยียบฉันพี่เอก
มาเร็วเข้าพี่เอกเรารีบไปช่วยโบกันดีกว่า
เดี๋ยวพี่เอกลงไปช่วยเองไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวพี่ฝนตามลงไปด้วย
แล้วจะตามลงมาทำไม
ไปช่วยกันไงไปช่วยโบ
ไม่เห็นต้องตามลงมาเลย
โบนายอยู่ไหน
อ้าว
โบนายอยู่ไหนอ่ะ
โบก็อยู่ข้างหลังอะแล้วพี่ฝนตามลงมาตอนนี้พี่ฝนก็เลยหัวโตเหมือนกันหมดแล้ว
จริงเหรอ
ดูดิผมยาวลงไปข้างล่างเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้มีทางเดียวที่เราจะกลับคืนสู่สภาพเดิม
คือ
เราจะต้องผ่านด่าน
มานี่โบเดี๋ยวฉันจะพานายขึ้นไปนะ
มาทางนี้เร็วเข้าดูเหมือนกับว่าเราจะต้องขึ้นบันไดทางนี้ไปนะ
มานั่งพับเพียบเรียบร้อยอยู่ข้างล่างเลยนะเนี่ย
นี่ไง นี่คือด่าน obby จริงๆด้วยแล้วที่สำคัญเนี่ยนะเขามีป้ายการ์ดเชิญมีของรางวัลให้กับพวกเราอย่างเยอะแล้ว
เราต้องรีบวิ่งขึ้นไปข้างบนพี่ฝน
ข้างบนบันไดนี่ใช่หรือเปล่า
มีบันไดอยู่เห็นเปล่า
นี่ไงมาเร็วเข้าแบบนี้ผ่านด่านได้อย่างแน่นอน
ขึ้นไปเลย
มาเร็วมาเร็วผ่านด่านแล้วเดี๋ยวก่อน นี่เขามีเงินรางวัล
ช่วยด้วย
<laughs> อยู่ไหนอ่ะ
ติดอยู่ในกำแพง
งั้นตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่า
ลงไปใหม่ เราผ่านด่านแล้ว
โบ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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
รอฉันด้วยฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ตรงไหนแล้วตอนเนี้ย
แล้วนายอยู่ไหนเนี่ยฉันหานายไม่เจอเหมือนกัน
อยู่บนขั้นบันไดอ่ะ
อยู่ที่ขั้นบันไดเหรอ
แต่ไม่รู้ว่าบันไดขั้นไหนอ่ะ
นี่ไงฉันเจอนายแล้ว
เพิ่งกระโดดลงมาได้เมื่อกี้เนี่ย
งั้นหมายความว่าเราก็ผ่านด่านได้แล้วใช่หรือเปล่า
แล้วเมื่อไหร่เราจะกลับคืนสภาพเดิมเนี่ย
จริงด้วยสินะ
โบ